เออเอาข่าวลูกอ่ะนี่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 อันนี้อ่ะเออมามามา
อืม มามา จะไปอยู่เพื่อน
อ่ะอ่ะอ่ะ
มิ่งขอกินข้าวน้ำ
ออกมา
เอา
แน่จักคนครับ
เอาเอา เอารอก่อนรอครับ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 มิ่ง มิ่งครับก่อน ครับเออ
ออกมา
ไปไปเอาไปบันนี้
อุ้ย
ถอยถอย
มาไปดีๆเออ
สวัสดีค่ะ ลูกมิ่ง สวัสดีครับ เปิดกล้องหน่อยเร
ไป็เจอกันแล้ว
ว
ครับก่อนครับก่อน
สวัสดีครับก่อน
ครับก่อนครับสวยครับ
สวัสดีครับ
ครับ ไม่สวยครับก่อน
สวัสดีครับ
ไม่เอารอรอรอ อืม
พบกับมิ่งที่เก่าที่เดิมครับ วันนี้มิ่งจะมาโชว์อะไรให้พ่อพ่อแม่แม่ดูดิ
ท่านเดี๋ยวมันเล่นเล่นให้เป็นแล้วครับลองลองหัดดู เผื่อมิ่งจะทำได้ ดูนะ
ของเล่นใหม่ค่ะ
ดูยังตั้งให้
อ่ะเตอโดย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  คือบอคือเอา <laughs> บอคือบอคือ
กินนัก
ทั้งเป็นบ่ท่านเป็นครับ
กินนัก
อ่ะเล่นบอลลูกเล่นบอลเล่นบอล เตะบอลทวนๆเลย เอาโกกไข่ บ่เอาบ่สนใจ พุ่นน่ะไม่ได้บอกยากเลยนะครับ อันนี้เป็นอาการของ ขอกินนะครับ ลากินนะครับพ่อ
ข้อนี้ก้อนนี่เห็นบ่นี่
เออเล่นเองโลดเล่นเองเลยครับ ลาเล่นบ่เป็นดอกพุ่นน่ะ พุ่น
ดี
สนใจอย่างเดียวนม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  นมอยู่ไสครับ เครียดเครียดเครียด
พอพอแล้ว เครียดแล้ว ทุกคนกูนิ่งแล้วแหละ ไม่ต้องมาเลย ต้องเลยไป ไปเลย ไป ไป ไปเลย
ไปกับไปตัว บ่สนคือกันล่ะครับ อย่ามาเอิ้นหลาเด้อบัดนี้เด้อ ดูพี่ปีค่ะ พี่ปี พี่ปีคือได้มาตากแดดเนาะมื้อนี้เนาะ
มาอย่าง มาใหม่ ไปกิน
มาหยังยังบ่หูอยู่ติ อ่อนช่อยปานนี่ยังบ่ให้กินอีกอยู่เนาะมิ่งเนาะ
อะไร
ไม่ได้บอกเลยนะคะนี่ โอ
อะไรลงล้งนั่งลงนั่งลงนั่งลงกัน
ย
นั่งลงนั่งลงเออนั่งลงเออนั่ง อีกอีก อีกมามา มางาม มางาม ลงดีๆ เออ โต๊ะโต๊ะ
อย่าเด้
เออ
ออย่ามาแกล้งหลาเด้อเดี๋ยวพาแลนอีกเด้ ปล่อยหลาเบิ่งตัว สิพาแลนอีกเด้ โอ้โห มีมีคนเลงเรานะคะนี่เฮ้ย เฮ้ย อย่านะพี่บุญคองนะ พุ่นคันคนนั่นเอิ้นคนเห็นเพิ่นแน่เพิ่นกะทำเป็นเซยพุ่น ยาฮู ตุ๊บ ปาด พุ่นพุ่น กำลังเล็งเป้าหมายอีกแล้วมิ่ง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 
เย็น
เอา แม่นหยังกันละทั้งนี่เอา
ตามตามจังหวะสวย
โอ้ย
ไม่สวยไม่สวยไม่หล่อเลยไปรอกันไปรอไปรออืม
ต่อไปก็สิมีท่าโกรธท่าดีใจเด้อบัดทีนี้เด้อ
เฮ้ยบ่ดิ มามาเลย มา มาก่อน มานี่ มานี่
สิพาพ่ออ้วนแล่นออกกำลังกายอีกติมื้อนี้ เอาเบิ่งเอา มาลูกมามามา
เร็ว
อยากกินบักพร้าวบ่
มา
แน่แน่
มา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 
ปะเลย
มา มานี่มามา มา
ไปลูกไปไปไป พุ่นแม่ไปเล่นบอลพุ่นแม่ ไปเล่นบอลเร็ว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  บ่สน สิไปใส่ หยุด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  หยุด สิไปใส่สิไปหาป่นเสบียงบ่
มาไหม
ไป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  แน่แน่ถอยถอยลูกถอย รถเพิ่นน่ะถอยมาแล้ว
มามามา เฮ้ย มา ครับก่อน
มิ่งมากินข้าวน้ำครับ กินข้าวน้ำนะครับ
มามาเร็ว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 
ขอข้าวขอข้าวครับ
เอามามา
มิ่งมาขอข้าวขอแก
นี่นี่นี่
เฮ้ย
นี่นี่
สร้างน้อยตัวนี้ย่านน้ำเด้
ร้อน ร้อนมาพี่
<laughs> ย่านกินน้ำย่านน้ำ
ถึงน้ำแล้วมันจะค่อยหาว
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
มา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  นี่มานี่
มาลูกมา
ไปไปกินข้าวกินข้าวแล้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 ว
อาจารย์ดาวเนาะอ่ะบ่บ่มีของกินจ้างกับบ่เห็น ลูกศิษย์อาจารย์ดาวอันนี้อันนี้นี่นี่อันนี้อ่ะอ่ะลูกอ่ะอ่ะอ่ะ
กินข้าวน้ำเนี่ยคร
นิ่งนิ่งนิ่งอ่ะอ่ะลูกัอ่ะ
บ
มึงยับเอายับออก
ครับก่อนครับก่อน
อ่ะครับก่อนลูกครับ
ครับก่อนรอก่อนรอ
ครับครับ
รอ
รอลูกรอเออเอาข่าวลูกอ่ะนี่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 อันนี้อ่ะเออ
รอ อืม มามา จะไปอยู่เพื่อน
อ่ะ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 
มิ่งขอกินข้าวน้ำ
เอา
แน่จักคนคร
เอาเอา เอารัอก่อนรอครับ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 นิ่ง
บ
นิ่งครับก่อน ครับเออ
ออกมา
เอาไปเอาไปตอนนี้
อุ้ย
ถอยถอย
มาใส่ดีๆเออ บ่คือสั่งไงเด้ นี่ล่ะพ่อใหญ่พี่อยากได้จังซี่
เอาบ่เอาบ่อาอาบน้ำบ่
หอมหอม
มิ่งอาบน้ำบ่
หอมอยู่หอมไข่เจียว
อาบน้ำให้มิ่งนั่นนี่ มิ่งอาบน้ำมิ่ง อาบน้ำแล้ว
นี่มันหนามัน อย่าเลย เยี่ยมอ่ะ เอาเดี๋ยว เอา
โอ้ยสั่งหน่อยย่านน้ำ
นั่ง
อืมอืม
กินน้ำอุ้ย น้ำเปลี่ยน ไปไปไป
<laughs> เฮ้ย
ไป ไปเลยไป ไปพุ่นไปพุ่น ไปพุ่นไป
ไปเล่นกองดินกองทรายน้ำผีปีติโอ้จะอีหยังเนาะเอา
มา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 พี่มา มาพี่ มานี่
มึงมึงสิกล้าเข้าไปไก่ผีปีบ่ โอ้โอ้โอ้
ครับก่อน เดี๋ยวรอเลย เดี๋ยวรอ
อืม พี่ปีเอิ้นน้องไปเล่นน้ำแล้วนะเห็นบ่มิ่งมิ่งมิ่งมาเล่นทรายน้ำพี่ปีนี่เร็วเร็วมันว่า มิ่งก็บ่สนใจเซ้ย
มามามา มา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  กินนอนหรือวะนี่ เร็ว
ยืนงงอีหยังอยู่มิ่ง
มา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 เร็วนี่มา มามา มา มา มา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 เร็ว มา
บ่ให้กินเนาะ ไปหาแม่ตัว
รอก่อน รอ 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 รอรอ
อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์ค่ะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ
มามาเร็ว
ขอบพระคุณสำหรับการติดตามและให้กำลังใจเราโดยมามาโดยตลอดนะคะ
มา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  มีมา มีมา นี่
โอ้ คุณแม่กับพี่ปีทักทายกันเออเล่นกันหยอกกันปุ่นเห็นบ่ปุ่น สงสัยจะยังง่วงนอนแล้ว ลูกมิ่ง ง่วงกับไปนอนสลุกปะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ